วันนี้เวลา18นาฬิกา23นาทีระบาดสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชนินีเสด็จออกพร้อมด้วยเจ้ากุ่พระสิรร่ีนีนาถพิราชกัลยานีณพระที่นั่งอภรสถานพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมร,ราชบรราัลลังกให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลอ,องถลีบระบาดต,ตามลำดับดังนี้ พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพร้อมคณะเฝ้าทูลออกทุลีประบาททุนกล้าทุนกระหม่อมถวายเงินเพื่อสมทบทุนโมูลนิธิทุนการศึกษาพระราชทานสมเด็จพระบร,รมโอรสาธิราชสยามากุฎราชกุมารหรือมอทศอ มูลนิธิทุนการศึกษาพระราชทานเป็นมูลนิธิที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชปณิธานที่จะสร้างโอกาสให้แก่เยาวชนที่จะเติบโตเป็นกำลังสำคัญของชาติและทรงมีพระราชดําริพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์และเงินที่มีผู้ทุนกล้าทุนกระหม่อมถวายโดยเสด็จพระราชกุศลมาใช้ให้เกิดประโยชน์ในการเสริมสร้างโอกาสทางการศึกษาแก่เยาวชนที่ยากจนให้ได้รับการศึกษาอย่างต่อเนื่องโดยทรงพระกรุณาโปรดกระหม่อมให้จัด ทำโครงการทุนการศึกษาสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎร,ราชกุมารเมื่อพุทธศักราช2552และต่อมาเมื่อวันที่4กุมภาพันธ์2553ทรงมีพระราชดำริให้จัดตั้งมูลนิธิทุนการศึกษาพระราชทานสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎร,ราชกุมารหรือมทศเพื่อดําเนินการส่งเสริมเยาว,วชนที่เรียนดีขยันหมั่นเพียรประพฤติดีมีคุณธรรมแต่มีฐานะยากจนให้สามารถศึกษาต่อ ในชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายถึงระดับปริญญาตรีหรือเทียบเท่าในสาขาวิชาตามความต้องการโดยส่งวางรากฐานกระจายทุนให้ครอบคลุมทุกจังหวัดอันเป็นการพัฒนาความรู้ความสามารถและศักยภาพแก่เยาวชนไทย คุเอกสุกิจขมาสุนทรกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติทำหน้าที่ประธานกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติพร้อมคณะกรรมการกิจการผู้บริหารระดับสูงและพนักงานสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติเฝ้าทูลอกทุลีประบาดทูนกล้าวโดนกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศนตามพระราชทัยัยเรื่องในอก วันเฉลิมพระชมพรรษาวันที่28กรกฎาคม2564